เอาเพลงวันที่หนึ่งไหม
พีพระเอกหนุ่มไฟแรงที่เคยโด่งดังมาแล้วจากบทบาทพี่ไอซ์ใน เอ็ม วี คนน่าสงสาร วันนี้เขาจะมารับบทบาทใหม่คือพี่เต๋อ พิมนางเอกที่มาแรงที่สุดในศตวรรษนี้ โด่งดังจากบทบาทขนมจีน วันนี้จะมาในบทบาทใหม่คือพั้นช์จากอัลบั้มผู้หญิงตัวดำดำ
เพื่อนเขาแบบแบงยาอ่อน
โอ๊คช่างภาพผู้ที่มีฝีมือการถ่ายภาพดีที่สุดในวงการภาพยนตร์
อย่างสุดท้ายดีไหม
การ์ตูนช่างภาพผู้มีความละเอียดและใส่ใจในทุกๆภาพที่แสดงออกสู่สายตาประชาชน
มันจะยากเกินไปหรือเปล่าอ่ะ มันไม่ยากเกินความสามารถเราหรอก
ออดีมสองผู้กำกับที่มีความสามารถในการกำกับเยี่ยมยอด มีรางวัลการันตีความสามารถคือรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมสุวรรณเหา
พิมพ์ เจ๊คิดว่าเจ๊ดูไม่ผิดหรอกนะ
แล้วจะทำยังไงล่ะ
พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว มีอะไรจะบอกก็รีบบอก พิมพ์กับพีอ่ะ เจ๊คิดว่าเจ๊ดูไม่ผิดหรอกนะ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว มีอะไรจะบอกก็รีบบอก หรือจะหาว่าเจ๊ไม่เตือน ใช่
กี่ปีแล้วที่เราเป็นเพื่อนกันมา เมื่อลองคิดคำนวณดูกันนานๆ จะเดือดร้อนจะกังวลจะเบิกบาน ก็ไม่พ้นมาบรรยายให้กันฟัง กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คือนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนเธอเหมือนเก่าจะยอมรับไหมถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขาแบบว่าคนที่เขารัก กัน กิจวัตรประจำวันที่ผ่านมา ก็ไม่พ้นต้องเป็นเธอที่ยุ่งเกี่ยว เท่าที่เห็นก็มีแต่เธอแค่คนเดียวให้คิดถึงและไว้ใจได้ทุกที กี่ปีแล้วที่เรามานั่งมองตา ได้ได้ทะเลาะและเฮฮาด้วยกัน คือนานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันมันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขา แบบว่าคนที่เขารักกัน นานแล้วที่เธอเดินอยู่ข้างฉัน อยู่อย่างเพื่อนกันนานพอแล้วก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่าจะยอมรับไหม ถ้าวันพรุ่งนี้จะเรียกเธอว่าแฟนก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับที่ทางเข้ามาชิดและใกล้กันยิ่งกว่าที่เคยให้เป็นเหมือนเขา แบบว่าคนที่เขารักกัน ก็จะดีไหมถ้าฉันและเธอจะลองขยับเรื่องราวถ้าหากฉันไม่ขอเป็นเพื่อนจะเหมือนเก่า
ฮัลโหล
พิมพ์อย่าลืมนะของเรานะ
เดี๋ยวออกไปแล้ว
คุณเคยลองไหมลองหลับตา แล้วนึกถึงใคร
มึงซ้ำหรือยังเนี่ย
นับหนึ่งให้ถึงสามแล้วคุณมองเห็นใคร
พิมพ์
เร็วกว่านี้ได้ไหม
เจ๊คิดว่าคิดดูไม่ผิด
หลงไหมเนี่ยหลงไหมหลงไหมเนี่ย
พิมพ์กับ
ก็ยังไม่เคยได้เป็น
เออเออแป๊บนึงเมื่อกี้พิมพ์
แค่แมวกับหมา แต่แล้ววันหนึ่งก็มีนายเข้า
เอ๊ะมันเห็นรูขุมขนหมดแล้ว
มาเปลี่ยนแปลงให้รู้ว่าเพื่อนแท้นั้นมีค่า ก่อนนั้นไม่เคยเห็น หนึ่งสองสามยังไม่เจอใครสักคน
แล้วก็เงยหน้าขึ้น
จะมองทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังก็ยังไม่เห็นใครแต่ในวันนี้ฉันได้เจอกับเพื่อนที่รู้ใจยังไม่ทันนับหน้ามันก็โผล่มาทักทายนี่คือเพื่อนตายที่ฉันมี
ดู จะเอาลงเบื้องหลังให้หมดเลย
ไม่เคยคิด
แล้วจะมานมมือกันทำไมฮะ
ว่าจะมี กับเขา เพื่อนที่ยอมรับเราได้ทุกอย่าง จะสุขจะทุกข์ยังไงไม่ทิ้งขว้าง ก็มีแค่นายนี่แหละ
หลงใช่ไหม
รู้มากจริงนะเราอะ
เข้าใจ
ไปทางไหนวะ
ก่อนนั้นฉันเองก็ยังไม่เห็น ใคร มันมองเป็นแค่แมวกับหมา แต่แล้ววันหนึ่งก็มีนายเข้า มาเปลี่ยนแปลงให้รู้ว่าเพื่อนแท้นั้นมีค่า ก่อนนั้นไม่เคยได้เห็น หนึ่งสองสามยังไม่เจอใครสักคน จะมองทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังก็ยังไม่เห็นใครแต่ในวันนี้ฉันได้เจอกับเพื่อนที่รู้ใจยังไม่ทันนับหน้ามันก็โผล่มาทักทายหนึ่งสองสามยังไม่เจอใครสักคน จะมองทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังก็ยังไม่เห็นใครแต่ในวันนี้ฉันได้เจอกับเพื่อนที่รู้ใจยังไม่ทันนับหน้ามันก็โผล่มาทักทายนี่คือเพื่อนตายที่ฉันมี แต่ในวันนี้ฉันได้เจอกับเพื่อนที่รู้ใจยังไม่ทันนับหน้ามันก็โผล่มาทักทายนี่คือเพื่อนตายที่ฉันมี